สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำจุดฟาร์ม skill point นะครับ ของเกม Star Wars Jedi Survivor นะครับ จุดที่ผมจะพามานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นดาวดวงแรกเลยนะ ที่เราเอ่อเดินทางมาผจญภัยนะ เรามาหาเพื่อนเราใช่ไหมครับ หมู่บ้านตรงนี้นะ ให้เรามาทางซ้ายมือนะ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงที่จุดนี้นะ เราจะเจอกับคล้ายๆกับค่ายนะ ให้เราเดินตะลุยเข้ามาเลยนะครับ วิ่งตะลุยเข้ามาเลย เราจะเจอกับจุดพักอยู่จุดหนึ่งนะ ให้เรากดพักให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เป้าหมายของเราจะอยู่ที่สะพานตรงข้างบนนั้นนะ เออ สะพานตรงนั้นเลยนะครับ ให้เราหันหลังกลับมานะ เราจะเจอกับบันไดครับ ใกล้ๆนี้เลย ไอ้ไหเนี่ย ไอ้ถังเนี่ยนะครับ กดกระโดดขึ้นไปนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ กระโดดให้เลยหลังคาบ้านนะ เออ แล้วก็วิ่งกลับมาครับ มาที่สะพานนะ ไอ้สองตัวเนี้ย มันก็จะเดินมานะครับ ให้เรากดกระโดดสองทีนะครับ แล้วก็ดึงมา กระโดดสองทีแล้วก็ดึงมาครับ กดดึงค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยปล่อยนะ เออ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดฟาร์ม skill point แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เร็วด้วยนะ ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คือที่เราต้องกระโดดขึ้นไปตรงนั้นก่อนนะครับ เพื่อให้ไอ้สองตัวเนี้ยมันตอบโต้กับการกระทำของเรานะ ประมาณนั้นนะครับ คือถ้าเรายืนรออยู่เนี้ยมันจะไม่มานะครับ เราก็ขึ้นไป ผมเคยยืนรอมันอยู่สักพักหนึ่งเลยนะ มันไม่มาครับ อ่า พยายามกดกระโดดเนี่ยให้เลยขอบขอบหินเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็วนกลับมาครับ เห็นไหมมันเดินมาแล้วครับ วิ่งไปใกล้ๆนะ กดกระโดดสองทีนะครับ แล้วก็ดึงครับ ไอตัวนั้นเลยไปไม่เป็นไรนะครับ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะหันกลับมาดูเพื่อนมันนะ แล้วก็ดึงมันให้ตกลงมาครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งน่าจะได้เลเวลพอดีนะครับ จุดนี้นะ ฟาร์มตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมได้เลยนะครับ น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วล่ะ เนี่ย อันนี้คือผมค่อยๆทำให้ดูนะครับ แต่จริงๆแล้วมันสามารถไปได้ไวกว่านี้นะ <laughs> เออ นี่ครับ แล้วก็กระโดดลงมานะ โอเค น่ะ ไอ้สองตัวนั้นมาแล้วครับ วิ่งไปครับ สองตัวผู้เคราะห์ร้าย ดึงครับ โอเค เห็นไหม ตัวข้างหลังมันก็จะหยุดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆ อ่า เรียบร้อยครับ หนึ่งเลเวลนะ แป๊บเดียวเองนะ ตรงนี้นะครับ ฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะ ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมครับ จนกว่าจะพอใจเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะ ฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ไกด์หน้าครับ สวัสดีครับ